ครับ สีน้ำขาวหรือว่าน้ำเงินครับ หรือว่าจะแบ่งแต้มกันไปหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้ระวังโอ้ยเบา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 โอเค ระวัง แยกเลยครับแยกแล้วอย่างนี้แยกเลยครับพอเลยครับ
เออไม่เป็นไรครับ
ไอ้น้อง ตายอะไรบอลไม่เล่นได้ไม่เห็นเหรอ
ใจเย็นใจเย็นไว้ต้องไว้ใจเย็นว่า
มึงให้เรื่องอะไรมึงอธิบายดิมึงให้กูเรื่องอะไร มึงให้กูเรื่องอะไรมึงอธิบายก่อนไอ้ตัน
ใจเย็นใจเย็นต้องใจเย็นต้องให้ ทางก่อนทางก่อนทางก่อนโอเคไม่เป็นไรต้องใจเย็นก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ จังหวะนี้ยังไม่มีอะไรให้ใจเย็นก่อน เอาละครับมาดูลูกฟรีคิกของทางทีมงานสามพี่น้องนะ
แล้วก็เรียบเรียบเรียบ เฮ้ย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 กล้วยเฮ้ยกล้วยเฮ้ยกล้วยเฮ้ยกล้วย เฮ้ยกล้วย ไอ้เหี้ยกูด้วยนะตามวิ่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยิบผ่านกูด้วย